สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็น อี พี ที่สาม ที่เราจะมาทำเทคนิค เทอร์โบออโต้สิบครั้งและกดซื้อ แต่เราจะมาทำที่ห้องสาวถ้ำนะคะ ก่อนหน้านี้เราทำที่ห้อง เอ่อ ตลาดน้ำนะคะ กับห้องค็อกเทลไปแล้วนะ อันนี้คือ อี พี ที่สาม ที่เราจะมาลองทำกับสาวถ้ำ แต่สาวถ้ำเนี่ยแตกต่างจากสองห้องนั้นก็คืออัตราการซื้อที่ถูกกว่าก็คือ หนึ่ง บาทราคา ห้าสิบ แต่ถ้าเป็นตลาดน้ำเนี่ย หนึ่ง บาทราคา เจ็ดสิบห้า เอาง่ายๆ ทำไมถึงถูก เพราะว่ามันเหมือนแบบ เอ่อ การันตีความเกลือให้ก่อนเลย อันดับแรกนะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสเกลือค่อนข้างสูงมาก เพราะเขาเรียกว่าอะไรนะ มันราคาถูก เพราะว่ามันมีโอกาสเกลือสูง เกลือก็คือได้น้อยอะ ได้น้อยสูง ก่อนอื่นให้เราใส่เทอร์โบก่อนให้ขึ้นว่าเทอร์โบ spin นะ auto สิบครั้ง ดูไปพร้อมๆกัน <laughs> ใน อี พี ที่สาม อ้าว จะเข้า free game เลยหรือ เข้ามามีฮาเลยนะ เข้าโดยที่ยังไม่ต้องซื้อ เทอร์โบ ออโต้สิบครั้ง เอ้ย อี เฮ้ย ลายสวยอยู่ ลายลาย ลายลอลิง กระดกลิ้นทำไมก่อน <laughs> ทำไมชอบกระดกลิ้นมาเนาะ อ่ะ เสร็จปุ๊บก็กดซื้อเลย เห็นไหม มันสามบาท เราเล่นเบสสามบาท มันจะราคาร้อยห้าสิบ เนาะ เดี๋ยวกดสตาร์ทเลยนะคะ ตื่นเต้น ต้องบอกก่อนว่า อย่างที่เราบอก สาวถ้ำ มันพร้อมเกลือเสมอ มันไม่ได้น่ารักอย่างที่ทุกคนคิด แต่เราลองใช้สูตรนี้กับมันดู เผื่อมันจะน่ารักกับเรา เออ เออ เผื่อมันจะน่ารักกับเราเว้ย เออ เออ เฮ้ย ได้มาแล้วเท่าไหร่ สามสิบเก้าบาทแล้วนะ เออ สามสิบหกบาทแล้วนะ เออ สามสิบเก้าบวกสามสิบหกเป็นเท่าไหร่แล้ว เออ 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 เอา เออ เออ อุ๊ย อุ๊ย ทุกคน ถึงแล้วมั้ง ถึงร้อยห้าสิบยัง <laughs> รีบไง เฮ้ย ถ้าได้ร้อยห้าสิบเอ็ดก็ถือว่ากำไรนะเว้ย เออ ถือว่าสูตรสำเร็จนะเว้ย เฮ้ย อุ๊ย เขียวเรียงอีก แม่เจ้า ถึงแล้วแหละ ถึงแล้ว ถึงแล้วทุกคน ถึงแล้ว เอาเว้ย อุ้ย อุ้ย ได้เยอะด้วย ได้เยอะด้วย ไม่ขายขี้หน้าด้วย ไม่ขายขี้หน้าด้วยสูตรนี้ ไม่ขายขี้หน้า ฟรีในฟรีไปเลย ฟรีในฟรีไปเลย อุ้ย สะใจว่ะ สะใจว่ะทุกคน โอ้ สะใจว่ะ โอ้ ให้มันรันไปเลย ไม่กดด้วย เป็นไง นี่ super mega win อะ bet สามบาทอะ ซื้อร้อยห้าสิบอะ นี่ สี่ร้อยหกสิบห้าเหลืออีกหกครั้งอะครับ ทุกคน เอาดิ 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 เฮ้ย แต่ว่าสูตรนี้ทำทุกวันไม่ได้นี่นี่เราเวท อุ้ย อีเขียวมาแถวแรกหน่อยลูก โอ้โห เขียวเกือบมาแถวแรก ทำทุกวันไม่ได้นะ เพราะว่านี้เราก็เว้นเป็น โอ้โห เป็นอาทิตย์อะ เราก็กลัวโดนแดกเหมือนกัน <laughs> มันต้องเว้น ได้มาอีก เก้าสิบเอ็ด บาท เหลืออีกสามทีมาดิครับ มา เอ้ย ทุกคน เฮ้ย ได้อีก สองร้อยสี่สิบ เอ๊ะ สูตรนี้มันปังอ่ะ สวยงาม เดี๋ยวอีกสองทีด้วย เอา โอเค ซื้อไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ได้มาที่ เก้าร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะคะ ถือว่าสูตรนี้นะคะ ทำสำเร็จใน อี พี ที่สามนะคะ แล้วก็ทำสำเร็จในห้อง เออ สาวถ้ำ จะเรียกคนป่าทุกทีเลย สาวถ้ำนะคะ สำเร็จเนาะ ก็ใครที่จะเล่นนะคะ สมมติทุกคน เอ่อ ซื้อเบ็ดน้อยเข้ามาปุ๊บ แล้วก็ auto เทอร์โบ สิบ ครั้ง bet หนึ่งก็ทำได้นะคะ แล้วก็ลองกดซื้อเลยนะ แต่ต้องบอกก่อนว่า อย่าซ้ำครั้งที่สอง เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะโดนแดกสูงมากนะคะ ได้ ถ้าได้ แล้วก็คือไปถอนเลย หรือว่าถ้าสมมติเราซื้อไป ห้าสิบ บาท แล้วมันได้มา ห้าสิบสอง บาทเนี่ย ให้เราเปลี่ยนสูตรไปเล่นสูตรอื่นเลยนะ ไม่ต้องย้ำสูตรนะคะ แล้วก็ถ้าทำสำเร็จวันนี้ก็ให้พักไปสัก สามสี่ วัน แล้วก็ค่อยกลับมาทำสูตรนี้ใหม่นะคะ ให้หน้ามันเปลี่ยนหน่อยเนาะ เออ ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเราก็ทำห่างจากอีกไอ้สอง อี พี แรกอะ ก็คือห่างเป็นอาทิตย์อยู่นะ เออ แล้วก็มาทำอีกรอบหนึ่ง หลายๆสูตรเลยที่เรา ที่เราทำอะ เราจะไม่ทำต่อเนื่อง เออ ไม่ ไม่ทำต่อเนื่องทุกวันอะไรประมาณนี้ต้องเว้นนะคะ โอเค ตามนี้ค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่เนาะ ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ใครมีเทคนิคดีๆ เด็ดๆนะคะ เม้นบอกเราได้เลยเนาะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย